สามพี่น้องฮานอยนะครับ ฮานอยสามพี่น้อง เริ่มต้นจากพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษ สี่ตัวนะครับ 1473 ครับ 1473 วิ่งรูด 1 กับ 4 นะครับ วิ่งรูด 1 กับ 4 14 17 43 73 สามตัวนะครับ 147 143 473 263 นะครับ ปกติครับ 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่งครับ สี่ตัวครับ 8346 8346 วิ่งรูด 8 กับ 3 สองตัวครับ 83 84 36 46 สามตัวนะครับ 834 836 346 แล้วก็ 538 สุดท้ายครับ VIP ทุ่มครึ่งครับ สี่ตัวนะครับ 2485 2485 วิ่งรูด 2 กับ 4 นะครับ สองตัวครับ 2428 4585 แล้วก็สามตัวนะครับ สามตัว 245 248 485 แล้วก็ 714 ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย ขอบคุณครับ